เรายังอยู่กับแชมป์เก่าน้องแพรวาที่เมื่อวานนี้ได้ฟาดฟันเอาชนะคู่ท้าดวลอย่างพี่นัทวินมอเตอร์ไซค์หัวใจแกร่งมาได้ทำให้เธอครองตำแหน่งแชมป์ได้เป็นสมัยที่ 3 พร้อมเข้าไปหมุนวงล้อรับเงินทุนสะสมไปแล้วกว่า 20,000 บาท
เอาละด่านต่อไปจะได้พบกับลูกสาวคนเก่งที่มาหาทุนการศึกษาเพื่อแบ่งเบาคุณพ่อคุณแม่
ก่อนหน้านี้นะคะหนูมีการช่วยคุณพ่อคุณแม่เนี่ยแบ่งเบาภาระค่าใช้จ่ายในชีวิตประจำวันของหนูค่ะด้วยการที่หนูไปรับงานร้องเพลงตามร้านอาหารค่ะซึ่งก็ช่วยแบ่งเบาคุณพ่อคุณแม่ได้ระดับหนึ่งค่ะ
สิเฮ็ดจังใดแฟนเก่ากลับใจหวนคืนมาง้อความเจ็บในใจคือหลายแท้น้อยามคิดพ้อ
สวัสดีครับผมแฟรงค์ ภัคชนครับต้อนรับคุณผู้ชมสู่ดวลเพลงชิงทุน ทุกความฝันของคุณพร้อมจะเป็นจริงที่นี่เพียงแค่คุณนำบทเพลงเพราะๆของคุณมาแลกไปตำแหน่งแชมป์ไปและไปลุ้นกับวงล้อเงินทุนของเราซึ่งที่นี่เงินชัยโยประกันเงินด่วนครบจบที่เงินชัยโยเตรียมเงินทุนไว้คุณพลิกชีวิตแบบไม่อั้นเลย กรรมการทั้ง3ท่านในวันนี้พี่ไทยธนาวุฒิพี่แอนสิเรียมและครูสลาคุณวุฒิครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับครูสวัสดีจ้า
ก่อนพบกับการแข่งขันในวันนี้ฮะเราไปดูเศรษฐีหน้าใหม่กันก่อนเลยกับกะทิ 100% ตราอร่อยดี เดือนมกราคมกำลังจะผ่านไปครับแต่เรายังจับแจกกันอย่างต่อเนื่องกับแคมเปญอร่อยดีรวยทะลุ10 ล้านแจกทองทุกภาคทั่วไทยปี 2และทุกวันพฤหัสบดีแบบนี้เป็นช่วงเวลาของการมอบโชคให้กับทั้งลูกค้าที่ใช้และร้านค้าที่ขายกะทิอร่อยดีที่จะได้เป็นเศรษฐีใหม่จากภาคเหนือ ผู้ที่มามอบโชคส่งท้ายเทศกาลตรุษจีนแบบนี้นะผู้จัดการฝ่ายการตลาดบริษัทไทยกรีฟู้ดจำกัดมหาชนฮะคุณเบญจมาศป่านรอดครับสวัสดีครับตอนนี้เห็นชิ้นส่วนหลั่งไหลเข้ามาอย่างล้นหลามเลยอยากจะบอกอะไรกับคุณลูกค้าบ้างครับ
สวัสดีค่ะ ค่ะ ค่ะไม่ว่าลูกค้ากะทิอร่อยดีจะเป็นใครนะคะจะเป็นร้านค้าที่จัดจำหน่ายหรือจะเป็นพ่อค้าแม่ค้าหรือเชฟโรงแรมนะคะไม่อยากให้ทุกคนพลาดโอกาสนี้ค่ะส่งชิ้นส่วนมาร่วมลุ้นเป็นเศรษฐีอร่อยดีด้วยกันนะคะ
ครับผมลุ้นยาวๆกันถึงเดือนกันยายนปีนี้เลยทีเดียวครับผมโชคชั้นที่1ทองคำมูลค่า 5,000 บาท 2 รางวัลสำหรับลูกค้าที่ใช้จากภาคเหนือโกยเลยจ้า นอกจากอาหารอร่อยๆที่คุณจะ ปรุงได้โดยมีกะทิอร่อยดีเป็นส่วนประกอบแล้วยังมีโอกาสลุ้นโชคแบบนี้ฮะทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ครับผม มาแล้วจ้า และนี่คือรายชื่อเศรษฐีใหม่จากภาคเหนือ2ท่านในวันนี้ครับ โชคชั้นที่1ฮะทองคำมูลค่า 5,000 บาท2รางวัลสำหรับร้านค้าที่ขายจากภาคเหนือ อย่าลืมนะฮะขายกะทิอร่อยดีแล้วคูปองจากในลังฮะส่งมาลุ้นโชคกันได้ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ครับ และนี่คือ2ร้านค้าที่ได้เป็นเศรษฐีในวันนี้จ้า ขอแสดงความยินดีกับเศรษฐีอร่อยดีชาวเหนือทุกท่านในวันนี้ฮะอย่าลืมนะฮะรีบส่งชิ้นส่วนมาตามที่อยู่ทางด้านล่างนี้ได้เลยครับและลุ้นกันยาวๆถึงเดือนกันยายนนี้ครับพรุ่งนี้เรามาดูกันว่าเศรษฐีหน้าใหม่จากภาคใต้จะเป็นใครเตรียมรับโชคทองยิ้มฉ่ำหน้าบานกันข้ามปีกับกะทิ 100% ตราอร่อยดี